สามข้อนี้ค่ะสำหรับการเริ่มต้นฝึกสมาธิฝึกสติให้จิตสงบว่างอุเบกขาค่ะเป็นการฝึกในช่วงของสมถะค่ะที่มือใหม่ทุกท่านนะคะจะต้องรู้พื้นฐานก่อนเลยค่ะวันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวนะคะที่จะนำมาแบ่งปันค่ะทั้งสามข้อมีอะไรบ้างค่ะนะคะมาดูข้อที่หนึ่งก่อนเลยค่ะสำหรับมือใหม่ผู้เริ่มต้นนะคะหัวใจสำคัญค่ะเวลาเราจะฝึกจิตจิตเรามันมักสเปะสปะหรือฟุ้งซ่านค่ะมันมักจะไปอดีตอนาคตฉะนั้นเราต้องมีก่อนเลยข้อแรกฐานให้จิตอยู่ก่อนฉะนั้นข้อที่หนึ่งจะต้องมีการตั้งฐานค่ะนะคะตั้งฐานให้กับจิตเพื่อให้จิตนะคะโฟกัสอยู่ที่นี่หรือมีอารมณ์เดียวอยู่ที่ตำแหน่งที่ฐานกำหนดไว้ฉะนั้นข้อที่หนึ่งคือฐานที่ตั้งหรือกรรมฐานที่เราจะให้จิตมันอยู่กับอารมณ์นี้ค่ะส่วนข้อที่สองค่ะจิตเรามันเหมือนลิงอ่ะมันเหมือนลิงที่จะไปสิ่งนู้นสิ่งนี้ฉะนั้นจะต้องมีตัวควบคุมมันสิ่งที่จะควบคุมจิตได้นั่นก็คือสติค่ะในพื้นฐานเลยขาดสติไม่ได้เลยค่ะเพราะสติจะเป็นตัวนะคะควบคุมจิตให้อยู่ฐานนะคะฉะนั้นในข้อที่สองต้องใช้สติแบบอย่างหนาๆหน่อยเขาเรียกว่ากำหนดสติค่ะเพื่อที่จะคุมจิตเราไม่ให้ออกจากฐานส่วนข้อที่สามค่ะจิตเราเนี่ยนะคะถ้าไม่มีตัวล่อนอกจากสติแล้วค่ะมันจะต้องมีตัวล่ออีกอย่างหนึ่งนะคะหรือตัวที่จะทำให้จิตมันเนี่ยเข้ามาอยู่นะคะไม่ออกไปค่ะบางครั้งค่ะมีสติไม่พอค่ะจะต้องมีตัวคอยนะคะนะคะตัวที่นะคะเขาเรียกว่าตัวที่ดึงนะคะนั่นก็คือข้อที่สามค่ะนะคะคือนะคะการสังเกตการดูการเห็นค่ะเพราะตัวที่สามเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ช่วยเรื่องปัญญาจิตเราเนี่ยนะคะเพราะมันมีอวิชชามันไม่มีปัญญานั่นเองนะคะไม่มีปัญญาเห็นค่ะไม่มีปัญญารู้ค่ะฉะนั้นข้อที่สามค่ะไม่ว่าเราจะฝึกกรรมฐานรูปแบบไหนเราจะต้องมีตัวสังเกตตัวดูตัวเห็นหรือที่เรียกว่าตาในตาทิพย์ตาปัญญาที่ครูบาอาจารย์บางท่านเรียกค่ะนะคะครูบาอาจารย์อาจจะเรียกชื่อที่นะคะแตกต่างกันไปบางท่านก็เรียกว่าผู้รู้ไปเลยบางท่านก็เรียกว่าดูเห็นบางท่านก็สังเกตบางท่านก็เรียกว่าตาทิพย์ตาในตาญาณแล้วแต่ค่ะให้เราสังเกตค่ะเวลาเราหลับตาแต่เราก็สามารถรู้ภายในเราได้หลับตาเราสามารถจะเห็นหลังเห็นนะคะภายในเราได้ค่ะเห็นความจำค่ะเห็นสัญญาเห็นสังขารเราได้ลืมตาเราก็เห็นได้ขณะที่เราลืมตาค่ะเราก็เห็นภายในเห็นหัวใจเห็นตัวเราได้เขาเรียกว่าเห็นรูปเห็นนามเรากำลังเห็นอยู่ตรงเนี้ย เขาเรียกว่าตาใน หรือผู้ดูผู้เห็นผู้รู้จะเรียกชื่ออะไรก็แล้วแต่ค่ะนะคะ สิ่งสำคัญการฝึกค่ะ เราจะต้องมีข้อที่สามนี้เข้าไปนะคะ เข้า เข้าไปด้วยค่ะ เข้าไปสังเกตไม่ต้องทำอะไรเลย แค่สังเกตรู้เฉยๆ ดูเฉยๆ เห็นเฉยๆ แค่ แค่นั้นเอง เพราะปัญญามันจะทำงานเองค่ะ ฉะนั้นตัวที่สามมันจะทำให้เราเกิดปัญญา ฉะนั้นขาดข้อที่สามไม่ได้เลยค่ะ นี่คือสามข้อสำหรับการฝึกค่ะ และสามข้อนี้เราจะฝึกอยู่ในฐานกายค่ะนะคะ เราจะจำได้นะคะ ใครฝึกสมาธิมานะคะ และครูบาอาจารย์มักจะสอนให้ฝึกสติปัฏฐานสี่ ฉะนั้นเราจะเลือกฐานกายค่ะ สติปัฏฐานสี่มีทั้งหมดสี่ข้อกายเวทนาจิตและธรรมค่ะ เราจะเลือกกายสำหรับมือใหม่ค่ะ ครูบาอาจารย์ทุกท่านค่ะ จะสอนอันดับแรกเลยค่ะ ไม่ว่าครูบาอาจารย์ท่านไหนก็จะสอนให้เรามีสติอยู่ในกายค่ะนะคะ มีสติอยู่ในกาย เราจะนำอุบาย อุบายกรรมฐานต่างๆ สิ่งไหนมาก็ได้ค่ะ อยู่ที่เราถนัด อยู่ที่เราค่ะ จริตเรามันชอบนะคะ อย่างเช่นลมหายใจค่ะ อย่างเช่นกายรู้สึกภายในตัวจุดใดจุดหนึ่งของกายเราเลือกมาที่หนึ่งค่ะ เพราะเราจะต้องเลือกแค่จุดเดียวเท่านั้นค่ะ เวลาเราฝึกค่ะนะคะ อย่างของหลวงพ่อเยื้อน อ่า น้ำเย็นค่ะ นะคะ ดื่มน้ำเย็นลงไปแล้วน้ำเย็นมันอยู่ตรงไหนก็มีสติระลึกรู้อยู่ตรงนั้นค่ะ นี่ก็คือน้ำเย็นคือตัวล่อเป็นตัวกรรมฐานแล้ว น้ำเย็นหยุดที่ไหน ตรงนั้นคือฐานค่ะ น้ำเย็นหยุดที่ไหนตรงนั้นคือฐาน ฉะนั้นค่ะ ของครูบาอาจารย์ต่างๆค่ะ ก็จะมีอุบายการฝึกจิตที่แตกต่างตรงนี้ให้เพื่อนๆไปเลือกเอาตามสะดวก แต่ให้อยู่ในสามข้อนี้นำไปฝึกค่ะ ฐานที่ตั้งเราเลือกลม เราเอาลมค่ะ ลมในที่นี้คือกรรมฐาน หายใจเข้ารู้ลม หายใจออกรู้ลม ถ้าเราเลือกตัวค่ะ เราก็เอาตัวเราจุดใดจุดหนึ่งระลึกรู้อยู่ค่ะนะคะ ค่ะ เราเลือกขา เราก็ระลึกรู้อยู่ที่ขา เราเลือกมือค่ะ อย่างศาสตร์ในตะวันตกหรือศาสตร์นะคะ ในลัทธิอื่นๆก็มีหลากหลายค่ะ เขาจะเลือกมาหนึ่งนะคะ หนึ่งฐานค่ะ อาจารย์ยกตัวอย่าง เพราะอาจารย์มีโอกาสได้เรียนศาสตร์สมาธิหลากหลายศาสตร์มากค่ะ ศาสตร์ฝ่ามือค่ะ ก็ใช้ฝ่ามือเป็นฐาน ระลึกรู้อยู่ที่ฝ่ามือค่ะนะคะ อย่างเช่นเนี่ยดึงระลึกรู้ระลึกรู้ทั้งสองฝ่ามือ เขาเรียกว่าเป็นฐานเราจิตก็สงบเช่นเดียวกันนะคะ นี่ยกตัวอย่างหรือจักระค่ะ จักระจะมีทั้งหมดเจ็ดจักระที่เป็นที่นิยมค่ะนะคะ ฉะนั้นแต่ละศูนย์พลังงานแต่ละจักระคือฐานค่ะ ช่วงที่เราระลึกรู้ในแต่ละจักระค่ะ นั่นคือฐานในแต่ละฐานคือฐานที่ตั้งค่ะนะคะ ก็จะเดินไล่จนถึงเจ็ด สิ่งนี้อาจารย์ก็เคยเรียนมาค่ะ อาจารย์เรียนอยู่ในศาสตร์ตะวันตกค่ะ ครูบาอาจารย์ในตะวันตกมีทั้งคนไทยสอนฝรั่งสอนค่ะนะคะ มีสมาธิพลังงาน พลังงานค่ะมีอยู่ในกายเราทุกคนโลกใบนี้ก็มีพลังงานรอบตัวเราก็มี ซึ่งพลังงานเป็นศาสตร์ที่ฝึกยากโดยเฉพาะมือใหม่ค่ะ ถ้าเราไม่เคยผ่านสติมาเลย เราจะรับรู้พลังงานยากมาก นะพลังงานในที่นี้ให้เราเข้าใจเลยค่ะ คลื่นความถี่ที่กระทบกายเราค่ะ คลื่นแรงสั่นสะเทือนที่กระทบกายเรากระทบจิตเราค่ะ กระทบจิตกระทบเขาเรียกว่ากระทบรูปกระทบกระทบนามเราค่ะ และเราก็แค่ไปดูไปรู้ นั่นหมายความว่ามันกระทบค่ะ ผ่านอายตนะถ้าของไทยเราค่ะ คือการฝึกนะคะ การรับรู้ผ่านอายตนะทั้งหกนั่นเองนะคะ รู้เฉยๆแล้วก็ทิ้ง รู้เฉยๆแล้วก็ทิ้งนะคะ ในยุคนี้นั่นก็คือการสอนระดับรู้เฉยๆที่ครูบาอาจารย์หลากหลายท่านสอนกันให้รู้เฉยๆแล้วก็ทิ้ง หรือเขาเรียกว่าสภาวะมองโลกใบนี้ มองกายเราก็ดีโลกใบนี้ก็ดีอยู่ในความว่าง นั่นหมายความว่าสติเราต้องดีค่ะนะคะ นี่คือการฝึกค่ะให้เราเลือกนะคะ และเราจะฝึกนะคะ ตามสภาวะความละเอียดของจิตเราค่ะ ในการฝึกนะคะ ในขั้นที่หนึ่งฝึกสติสมาธิให้เราฝึกตามอุบายนะคะ ตามสภาวะจิตเราที่ละเอียดหรือไม่ละเอียดให้เราฝึกตามนั้น ถ้าจิตเรามันยังหยาบอยู่ค่ะ มันฟุ้งซ่านเราก็เลือกอุบายของครูบาอาจารย์ค่ะ ที่ท่านสอนไว้หลากหลายค่ะ เราก็ไปลองดูก่อนค่ะ ก็นำเอามาฝึกค่ะนะคะ เราฝึกได้จิตเราสงบเราก็ใช้ตามนั้นค่ะนะคะ ส่วนนะคะอ่ะการฝึกถ้าจิตเราเริ่มละเอียดมาก เราก็ลองลมค่ะ ฝึกลองลม เอ๊ะ ลมแล้วมันไปได้ดีขึ้น อ่า ละเอียดขึ้น เราก็มาลองต่อค่ะนะคะ นี่คือเคล็ดลับของอาจารย์เองนะคะ อาจารย์จะลองทุกศาสตร์ค่ะ ถ้าจิตเรามันหยาบ เราก็ฝึกตามสภาวะหยาบของจิตมันก็จะละเอียดขึ้นค่ะ อาจารย์ก็ไล่นะคะ ประสบการณ์อาจารย์ฝึกตั้งแต่พุทโธค่ะ ถ้าศาสตร์ตะวันตกก็จะเป็นฮิวค่ะ พูดเหมือนกันค่ะ เขาเรียกว่าบริกรรมเหมือนกัน แต่ภาษาไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง ตะวันตกเขาใช้ฮิว ชาวพุทธเราก็บริกรรมพุทโธอรหัง นี่คือจิตเรามันฟุ้งเยอะหรือหยาบค่ะ จิตเราเริ่มละเอียดอาจารย์ก็เริ่มรู้สึกตัวทั่วท้องก่อนค่ะนะคะอ่ะและรู้สึกตัวทั่วท้องเราใช้ได้ตลอดทั้งวันค่ะ อาจารย์ก็ฝึกเดินจงกรมรู้สึกตัวทั่วท้องค่ะ แล้วจิตเราเริ่มละเอียดมากขึ้น เราก็เริ่มรู้ลมเข้าออกค่ะ อาจารย์ก็เริ่มมาศึกษารู้ลมเข้าออกในศาสตร์ตะวันตกก่อนกัน เริ่มจากศาสตร์ตะวันตกก็มีสอนแบบลม ของตะวันตกเขาเรียกว่านะคะ สมาธิแบบควอนตัมฟิสิกส์ค่ะ อาจารย์ก็ฝึกควอนตัมฟิสิกส์เป็นปีเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาเริ่มมาฝึกแบบของไทยค่ะ อานาปานุสติมาศึกษาเจาะลึกของไทยตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งจนถึงขั้นที่สิบหกเป็นแบบไหนก็มาลองเหมือนกันค่ะ เราลองแล้วเราก็ดูสภาวะจิตเราค่ะ ไหนดีเราฝึกไปตามนั้นค่ะ นี่คือจิตเราเริ่มที่จะละเอียดระดับหนึ่ง เมื่อจิตเราเริ่มละเอียดค่ะ โดยเฉพาะหากเราฝึกอานาปานุสติเราจะรู้เลยค่ะ เพราะอานาปานุสติค่ะ สอนอยู่ในหลักสติปัฏฐานสี่เลยค่ะ อยู่ทั้งสี่ข้อเลย จนถึงขั้นนะคะ ทิ้งค่ะ เขาเรียกว่าทิ้ง จิตปล่อยวางนั่นเอง จนถึงขั้นจิตมันอุเบกขาปล่อยค่ะ คืนสู่ธรรมชาติตามหลักคำสอนของนะคะ หลวงปู่พุทธทาสค่ะ เพราะอาจารย์ชอบตามอยู่สองท่านนะคะ หลักคำสอนนะคะ ที่ท่านมรณะไปแล้วหลวงปู่นะคะ หรือหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุค่ะ กับนะคะ อาจารย์สมภพที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ท่านสอนแบบละเอียดมากเลย และปรากฏว่าทั้งสองท่านค่ะนะคะ หลวงพ่อนะคะ สมภพก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่พุทธทาสเช่นเดียวกันค่ะนะคะ อาจารย์หยิบยกมานะคะ เพราะอาจารย์ฝึกตามทั้งสองท่านที่สอนนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ เห็นได้เลยค่ะ เวลาเราฝึกวันนี้พูดถึงการฝึกนะคะ หากเราฝึกค่ะ เราจะรู้ด้วยตัวเราเองเลยค่ะ ทุกศาสตร์ทุกนะวิธีการที่ครูบาอาจารย์ฝึกอะ ผลสุดท้ายเส้นทางการเดินจิตมันเหมือนกันหมดเลยค่ะ ศาสตร์ตะวันตกอาจารย์มีโอกาสเรียนในคอร์สเรียนเสียเงินมาหลากหลายศาสตร์ ผลสุดท้ายก็จบเหมือนกันค่ะ เกิดกำลังสติสมาธิเดียวกันหมดเลย อุบายฝึกอะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันจะเกิดกำลังสติสมาธิและไปสู่การวิปัสสนา และขั้นของการวิปัสสนาเราจะแยกขันธ์แยกธาตุได้เองค่ะ และสุดท้ายจิตเวลามันนะคะ มันวิปัสสนาเราจะรู้ด้วยตัวเอง สภาวะการเบื่อหน่ายเราก็จะเห็นด้วยตัวเราเองค่ะนะคะ อ่า เราก็ต้องทวนไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้จะเน้นข้อของสติสมาธิเป็นหลักค่ะ สามข้อนี้ค่ะ ฉะนั้นการฝึกค่ะ ให้เราพิจารณากายเป็นพื้นฐานที่ครูบาอาจารย์ทุกท่านสอนเรื่องกายหมดเลยค่ะนะคะ เพื่อทำให้สติเราตั้งมั่นสงบแล้วรู้เด่นภายในค่ะ โดยใช้ตาทิพย์ตาญาณหรือตาเห็นตาดูสังเกตไปด้วยค่ะนะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างการฝึกค่ะ เราฝึกเป็นการยกตัวอย่างกรรมฐาน อาจารย์จะยกตัวอย่างสองอย่าง เพราะอาจารย์ฝึกจนณปัจจุบันนี้อยู่กับสองข้อนี้ค่ะนะคะ การฝึกลมหายใจค่ะ กับการรู้สึกนะคะ ทั่วท้องช่วงที่เราเดินจงกรมค่ะ เดินนะคะ การเดินจงกรมเราไม่จำเป็นที่ว่านะคะ เราจะต้องเดินเฉพาะ นะคะ ตั้งใจเดินเท่านั้นค่ะ เราใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ เราเดินอยู่ในบ้านค่ะ เราเดินไปทำงานค่ะ เราเดินในที่ทำงาน เราก็ฝึก รู้สึกตัวได้เลยค่ะ เขาเรียกว่าเดินจงกรมได้เลย แต่เป็นการเดินจงกรมสไตล์ของเราเอง สไตล์ที่รู้สึกตัวค่ะ โดยอยู่ในสามข้อนี้ค่ะ อาจารย์จะยกตัวอย่างเป็นสองข้อค่ะ ข้อแรกการฝึกสติรู้สึกตัวด้วยลมหายใจ วันนี้ยกตัวอย่างเป็นการเดินในรูปแบบของลมหายใจ แต่ถ้าใครค่ะ สติเรามันฟุ้งซ่าน อานาปานุสติมันจะมีนะคะ มันมีสี่ขั้นค่ะ กายนะคะ มีสี่ขั้น กายนะคะ ในขั้นที่หนึ่งเนี่ย กายนะคะ การรู้ลมหายใจนะคะ ทั่วกาย เป็นขั้นของกายค่ะ ของกายเนี่ยก็คือการพิจารณากาย แต่อาศัยลมค่ะ ในขั้นนี้มันจะอยู่ในช่วงของนะคะ ระดับที่หนึ่งจนถึงระดับที่สี่ค่ะนะคะ จะมีระดับที่หนึ่งก็คือรู้ลมเข้าออกยาว ระดับที่สองค่ะ รู้ลมเข้าออกสั้น และสามคือรู้ทั่วท้องนะคะ รู้ทั่วท้องคืออะไรนะคะ ลมหายใจเนี่ยนะคะ เราดูไปทั่วร่างกายเราเลยค่ะ เขาเรียกว่าปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะ ปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะ และสี่นะคะ เราสังเกตดูค่ะ ลมเนี่ยควบคุมกายค่ะ ข้อที่สี่คือลมควบคุมกาย เราลองสังเกตดู ลมยิ่งละเอียดนะคะ กายก็ยิ่งนะคะ ละเอียดตามค่ะ สังเกตดูกายก็จะนิ่งสงบตามค่ะ ลมละเอียด ลมนิ่ง กายก็สงบค่ะ กายก็สงบ กายก็จะเป็นไปตามลมค่ะ นั่นหมายความว่าลมเป็นตัวควบคุมกายเราจะเห็นทันทีเลยค่ะ นั่นก็คือนะคะ อานาปานุสติหนึ่งจนถึงสี่ค่ะ นี่สรุปสรุปนะคะ ถ้าเรียกชื่อผิดยังไงต้องขออภัยสรุปสรุปค่ะนะคะ อ่า วันข้างหน้าค่ะ จะไปเจาะเรื่องอานาปานุสติค่ะ ก็อาจจะเอาภาษาที่นะคะ มีทั้งบาลีและภาษาเข้าใจมาประกอบค่ะ แต่วันนี้เป็นการสรุปนะคะ ชื่อจึงสมมุติขึ้นมาก่อนนะคะ ฉะนั้นลมหายใจค่ะ หากเราจะฝึกลมหายใจค่ะ เราก็ฝึกสามสเต็ปแค่นั้นเอง คือรู้ลมยาว รู้ลมสั้น และปล่อยธรรมชาติค่ะ ปล่อยธรรมชาติแล้วลองดูค่ะ เราลองควบคุมลมเราดูค่ะ เราควบคุมลมให้ละเอียดได้ไหม เราลองดูค่ะ เราจะเห็นกายก็สงบตามค่ะ แล้วก็สังเกตจิตไปในตัวด้วยค่ะ จิตก็สงบตามกายสงบนะคะ ลมละเอียดกายละเอียด จิตมันก็ละเอียดหรือสงบไปค่ะ ไปลองสังเกตดูนะคะ นี่คือในช่วงของขั้นที่หนึ่งของลมค่ะ และขั้นที่สองพิจารณานะคะ ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกค่ะนะคะ นะคะ ช่วงที่หนึ่งเนี่ยนะคะ มันจะทำให้จิตเรามันเดินสู่ฌานหนึ่งจนถึงฌานสี่ไปในตัวค่ะ นั่นคืออานาปานุสตินะคะ ฉะนั้นเวลาเราฝึกอันดับแรกเลยค่ะนะคะ ขั้นแรกของอานาปานุสติคือที่หนึ่งจนถึงขั้นที่สี่ก็คือในคลิปวันนี้ค่ะ ถือว่าเป็นหัวใจสำ- สำคัญคือพื้นฐานนั่นเองนะคะ ใช้ลมหายใจเราก็ระลึกรู้อยู่กับลมโดยใช้ลมนะคะ อ่า ระดับที่ยาวค่ะ สำหรับกรณีที่นะคะ ใหม่ๆเริ่มต้นเราก็หายใจเข้ายาวนะคะ หายใจเข้ายาวแล้วก็ออกโดยขณะที่หายใจให้เรารู้ลมเข้าออกไปด้วยค่ะนะคะ ใช้หลักสามข้อนี้คือฐานคือลม สติระลึกรู้อยู่กับลมและรู้ลมคือข้อที่สามดูเห็นสังเกตเนี่ยคือตัวรู้ลมค่ะนะคะ สามข้อนี้เราหายใจเข้ายาวนะคะ และก็ออกทำสามสิบนาทีและเราฝึกต่อมาคือสั้น สามสิบนาทีเช่นเดียวกันอยู่ในกรอบสามข้อนี้ และสุดท้ายปล่อยธรรมดา ก็อยู่ในสามข้อนี้อย่างละสามสิบนาทีสำหรับมือใหม่เลย แล้วสังเกตดูสภาวะของอารมณ์เป็นอย่างไรค่ะ มันคือการฝึกปัญญาไปในตัวค่ะนะคะ นี่คือการฝึกลมหายใจค่ะนะคะ ฉะนั้นเวลาเราฝึกค่ะ เราอยู่จุดเดียวเท่านั้นค่ะ ไม่ให้จิตเราออกไปที่ไหนเลย อยู่ที่ฐานลมค่ะ เวลาเราอยู่ที่ฐานลมค่ะ สังเกตอยู่ที่ลม สภาวะของลมค่ะ ตัวนะคะ ฐานคือลมสติระลึกอยู่ที่ลม และตัวดูเห็นหรือตัวรู้ค่ะ รู้อยู่ที่ลม ดูกิริยาอาการของลมไปเรื่อยๆค่ะ เพราะเรากำลังอยู่กับอารมณ์เดียวค่ะ เมื่ออยู่กับอารมณ์เดียวค่ะ แน่นอนค่ะ มันก็เริ่มบีบ บีบจากจิตที่ฟุ้งซ่าน มันก็เริ่มละเอียด ละเอียด ละเอียดนะ จนถึงขั้นอุเบกขาหรือจิตเป็นหนึ่งรวมค่ะ และจิตเป็นหนึ่งรวมเนี่ย จากฌานที่หนึ่งมันก็จะไปถึงฌานที่สี่เองค่ะ เราทำไปเรื่อยๆ เราจะรู้ด้วยตัวเรานะคะ จนสุดท้ายจิตรวมเป็นหนึ่งรู้เด่น เราก็จะเห็นรู้เด่นด้วยตัวของเราเอง เพราะคำว่ารู้เด่นคืออะไร เราจะเห็นผู้รู้ที่เด่นค่ะ มันอาจจะอยู่กลางอกเราก็ได้ อยู่ที่ลมเราก็ได้ อยู่ตรงไหนก็ได้ เราก็ดูอยู่ที่ตัวรู้เด่นที่มันสลัดลมค่ะ มันจะสลัดลมเองจากประสบการณ์อาจารย์นะคะ จากที่มันรู้ลมเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่รู้เด่นภายในที่เขาเรียกว่ารู้เด่นคือตัวจิตค่ะ ตัวจิตแท้ๆ หรือผู้รู้ค่ะ ก็จะไปอยู่กับผู้รู้ เราจะเห็นผู้รู้ว่ามันรู้อยู่ตรงไหน นั่นแหละ ผู้รู้มันอยู่ที่กายค่ะ เราก็ไปดูรู้อยู่กับผู้รู้นั้นค่ะ เขาเรียกว่าจิตดูจิต จิตมันรู้อยู่ที่ไหนก็ดูอยู่ที่นั่น อยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆค่ะ มันเป็นจิตเป็นหนึ่งไปแล้วค่ะ นะ จิตมันจะเข้าสู่ภวังค์ จะเข้าสู่ดิ่งรวม มันก็ปล่อยจิตมันไปค่ะ ปล่อยจิตไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ อ่ะ ตรงนี้เนี่ยแหละเราจะรู้เดี๋ยวจิตมันจะถอนของมันเองค่ะ นี่คือกระบวนการข้อ ที่นะคะทั้งสามข้อนี้คือการฝึกสติฝึกสมาธิค่ะในพื้นฐานเบื้องต้นที่นำเอามาแบ่งปันเป็นตัวอย่างในการฝึกลมหายใจและหากเราจะฝึกอย่างอื่นล่ะพุทโธพุทโธได้ไหมได้ค่ะครูบาอาจารย์ท่านก็สอนพุทโธกันอยู่แล้วค่ะพุทโธก็คือให้เรามีสามข้อนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะสามข้อนี้อยู่กับคำบริกรรมพุทโธพุทโธค่ะอาจารย์ประสบการณ์เองเริ่มต้นจากพุทโธค่ะแล้วมันพูด นะคะพุทโธเนี่ยจนมันติดอัตโนมัติออโต้เลยนะคะมันไม่สลัดออกค่ะเมื่อก่อนอาจารย์ไม่เคยศึกษาครูบาอาจารย์ไม่รู้จักครูหรือไม่รู้จักพระอรหันต์เลยพระอาจารย์ดังๆไม่รู้จักเลยค่ะ แต่เราฝึกตามค่ะนะคะเราฝึกตามค่ะเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปพุทโธเนี่ยมาจากใครค่ะนั่นคือประวัติของอาจารย์ไม่เคยรู้จักหลวงปู่มั่นด้วยซ้ำไปค่ะสมัยก่อนไม่รู้จักค่ะฝึกเนี่ยนะคะก็เน้นฝึกปฏิบัติไปเหมือนคนทั่วไปเหมือนประชาชนทั่วไปไม่ได้ใส่ใจเน้นฝึกเพื่ออะไรหมดทุกข์ เพื่อความสำเร็จเขาเรียกว่าฝึกเพื่อนะคะทางโลกไม่ได้หวังไปนิพพานหรือหวังบรรลุธรรมในสมัยก่อนของอาจารย์ วันนี้ก็นำมาแบ่งปันนะคะวิธีการฝึกในนะคะขั้นที่หนึ่งฝึกสติสมาธิค่ะเพื่อนๆก็ลองไปฝึกปฏิบัติตามค่ะจะเห็นเลยนะคะถ้าคุณฝึกแบบนี้ค่ะเจ็ดวันค่ะจิตคุณจะเป็นหนึ่งอุเบกขาเลยค่ะคุณจะเห็นรู้เด่นคุณฝึกแบบทุกวันทุกวันค่ะนะคะการฝึกในรูปแบบที่หนึ่งนะคะคือฝึกลมหรือเราจะเอาอุบายอื่นๆมาก็ได้ค่ะส่วนการฝึกแบบ รู้เนื้อรู้ตัวก็เช่นเดียวกันค่ะรู้เนื้อรู้ตัวให้คุณมองแบบกว้างๆตรงนี้อาจารย์ก็ฝึกเช่นเดียวกันค่ะเพราะอาจารย์เป็นคนชอบเดินจงกรม เดินแล้วก็รู้เนื้อรู้ตัวดูแบบกว้างๆฉะนั้นเวลาเราดูแบบกว้างๆค่ะ จิตเรามันจะดูแบบกว้างๆมันก็จะดูอยู่ภายกลางตัวค่ะดูแบบกว้างๆมันก็จะดูแบบกลางตัวค่ะนะคะฐานมันคือกลางตัวค่ะนะคะกลางตัวนะคะฉะนั้นมันจะมองแบบกว้างๆค่ะตัวดูและเห็นคือตัวสังเกตมันจะมองกว้างๆค่ะฉะนั้นมีสาม ข้อค่ะฐานนะคะข้อที่หนึ่งฐานเราจะไว้ที่กลางตัวไว้ที่ขาก็ได้เวลาเราเดินนะคะเราจะไว้ที่ขาหรือเราจะเอาลมก็ได้ได้หมดเลยหรือเรา นะคะเราจะเอาส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายเราก็ได้ค่ะเป็นฐานนะคะส่วนสองสติกำหนดอยู่ที่ฐานที่เรากำหนดไว้ค่ะถ้าเราเอาแบบกว้างๆค่ะนะคะฉะนั้นมันจะอยู่กลางๆตัวกว้างๆค่ะเราก็กำหนดเป็นฐานอย่างอาจารย์ค่ะเดินจงกรมค่ะอาจารย์นะคะกำหนดไว้ที่กลางตัวค่ะเขาเรียกว่ากลางตัวนะคะเป็นการกำหนดเป็นฐานเวลาเราเดินค่ะกลางตัวเราก็จะรู้กว้างๆอยู่กลางตัวตัวดูเห็นมันก็จะดูเห็นทั่วพ้องค่ะเพราะมันคือการฝึกสติแบบทั่วพ้องฉะนั้นตัวดูตัวเห็นคือข้อที่สามก็จะมองแบบกว้างๆไปทั่วร่างกายเขาเรียกว่ารู้เนื้อรู้ตัวทั่วพ้องและ มันคือสติปัจจุบันนะคะ ฉะนั้นการฝึกเดินจงกรมก็ดี ฝึกสติสัมปชัญญะนะคะ สัมปชัญญะก็ดีค่ะ มันคือการฝึกสติปัจจุบันรู้เนื้อรู้ตัวทุกขณะนั่นเองนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็ลองไปทดลองดูค่ะ เพราะอาจารย์ก็ยังใช้และฝึกอยู่จนนะคะ จนทุกวันนี้ค่ะ นี่ก็คือการฝึกนะคะ ที่ นำตัวอย่างในการฝึกสองรูปแบบมาค่ะนะคะ เราจำเป็นไหมที่เราจะต้องก้าวหนอนะคะ นะ ที่มีครูบาอาจารย์ในยุคเก่าๆค่ะ สอน เราจะฝึกแบบนั้นก็ได้ แต่มันเป็นรูประบบมากบางครั้งค่ะ จิตเรามันนะคะ มันเหมือนกับเราไปบังคับเกินค่ะ ในประสบการณ์ของอาจารย์นะคะ อาจารย์เคยมีโอกาสเรียนแบบนั้นไหม เคยเรียนแต่นานแล้วค่ะนะคะ ก้าวหนอนะคะ คือก้าวก็นะคะ ก้าวก็รู้นะคะ เขาเรียกว่าก้าวก็รู้นั่นเอง ก้าวทุกก้าวของเรารู้หมดค่ะนะคะ มันเป็นการนับจังหวะการเดินค่ะ ซึ่งอาจารย์มองว่าการเดินแบบนั้นมัน มันเป็นพิธีมากจนเกินไปจิตมันไม่สามารถจะฝึกได้โดยธรรมชาติค่ะ ในประสบการณ์อาจารย์เองไม่สามารถจะฝึกจิตได้เลยในรูปแบบนั้น แต่ถ้าใครชอบก็สามารถฝึกได้ค่ะ ในตัวของอาจารย์เองค่ะนะคะ ก็ใช้สามข้อเนี้ยไม่ต้องไปท่องไม่ต้องไปจำเดินนะคะ ก้าวทีละก้าวค่ะ เราฝึกแค่รู้สติรู้ทั่วกายเราตามธรรมชาติค่ะ เราฝึกแบบธรรมชาติค่ะ รู้ตัวทั่วพ้องเรารู้สึกตรงไหนก็ได้ในกายเราค่ะนะคะ ตรงไหนจะเท้าก็ได้จ้ะนะคะ ลำตัวเราก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไปถึงขั้นนับนะคะ นับนะคะ นับก้าวกันเลยค่ะนะคะ เราแค่มีตัวรู้สึกเนี้ยอยู่ที่เท้าเรานะคะ เท้าเราเดินเหยียบเราก็รู้ค่ะ มันยกขึ้นเราก็รู้ค่ะ ให้เราแค่มีสติรู้จิตเราแค่อยู่กับเท้า ถ้ากรณีเป็นเท้า หรือตัวเราแค่นั้นเอง นี่คือจากประสบการณ์อาจารย์ มันทำให้จิตเราสงบได้ค่ะนะคะ อ่ะ ฉะนั้นนี่คือแค่เทคนิคส่วนตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นแค่ตัวอย่างแนวทางของอาจารย์เท่านั้น ก็ทุกท่านก็ไปเลือกตามที่เราถนัดจริตเราถนัดค่ะ นี่ก็คือสำหรับคลิปนี้ค่ะ ในเรื่องของการฝึกสติในขั้นที่หนึ่งค่ะ ในคลิปต่อไปค่ะ จะมาฝึกขั้นที่สองค่ะ อ่า นะคะ อ่า ขั้นที่สองในเรื่องของการฝึกแยกรูปแยกนามค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ใครนะคะ อ่า ใครชอบคลิปนี้หรือใครมีความคิดเห็นใดๆก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะคะ ถ้าอาจารย์หยก หยิบชื่อสมมุติใดๆหรืออธิบายอะไรผิดพลาดต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ ชื่อต่างๆเป็นเพียงแค่สมมุติค่ะ การฝึกให้เรามุ่งเน้นไปทดลองและดูด้วยตัวเราเองเป็นหลักค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะ